สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้อาหารเช้าเนาะจ้ะเนาะ นี่คืออาหารเช้าเด้อค่ะ อ่ามี ทอดฮอทดอก ทอดน่องไก่เด้อค่ะ แล้วก็ อ่า หมู ทอดน้ำปลากับแจ่ว บ่อั่นบ่ได้ทอดให้เบิ่งดอกจ้ะ อ่า สถานที่มันบ่อำนวยเนาะ นี่คืออาหารเช้าเด้อค่ะเด้อ มีน่องไก่เนาะค่ะน่องไก่ มีน่องไก่ มีฮอทดอกฮอทดอก อาหารเช้าสำหรับเด็กๆ นี่ค่ะ ก็มีหมูทอด ข้าวเหนียวนึ่งบ่ทันสุกจ้ะ กินกับข้าวเหนียวนึ่ง เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อาหารเช้าอาหารเช้าสำหรับเด็กๆสำหรับคุณย่าเนาะค่ะเนาะ เออ นี่ค่ะ น่ากินบ่คะ เพื่อนๆใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณย่านำเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวให้โอกาสมันอำนวยก่อนเนาะจะถ่ายคลิปสวยๆให้ดู อันนี้ก็ จบเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณย่านำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า